สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้สิมาเล่าถึงการทำงานมื้อแรกให้ฟังเด้อจ้า หิวข้าวพร้อมมาค่ะ กินตำซั่ว ตำซั่วแตงกวาใส่ขนมจีนใส่กุ้งสดจ้า นี่จ้า หิวข้าวคักคัก หิวแฮง แต่ก็อยากไลฟ์สด เอ้ย บ่ไลฟ์สดค่ะ บ่แม่น อยากอัดคลิปนำ อยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าการทำงานมื้อแรกเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ไปกับสามี สามีไปส่ง ไปถึงบ้านเพิ่น 9 โมงเช้าเนาะจ้ะ 9 โมงเช้าเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ พอเพิ่นออกไปเฮาก็เฮ็ดเลย ก็ทำงานตั้งแต่ 9 โมงเช้าค่ะ เลิกบ่าย 3 บ่าย 3 ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยเหงื่อแตก ครั้งแรกที่ทำงานนอกบ้าน มื้อนี้เพิ่นให้ทำความสะอาดห้องครัวจ้ะ 6 ชั่วโมงเต็มเนาะค่ะ ตั้งแต่ 9 โมง 9 โมงเช้า แม่นบ่ 9 โมง 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะคะ ทำงานแหม 7 ชั่วโมง บ่หยุดเลยค่ะ บ่ได้หยุดเลย หยุดบ่ได้ ทำงานแบบลืมเวลาเลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยู่บ้านดอก เพิ่นบอกว่าเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ แล้วเพิ่นก็ออกไปข้างนอก ไปหาหมอ ไปเฮ็ดหยังก็บ่รู้เพิ่นจ้ะ ก็ทำงานเจ้าของไป ทำความสะอาด เก็บครัว เก็บทุกสิ่งทุก เช็ดฝุ่น เก็บถูพื้น มันก็สิยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทำงานมื้อแรก มือด้านมา มื้อแรกค่ะ ทำงาน 7 ชั่วโมง มือด้าน เจ็บมือมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่ไปทำงานนอกบ้าน นี่แหละเขาว่า ถ้าเหงื่อบ่ออกก็บ่ได้เงิน อยากได้เงินก็ต้องทำงาน เฮ็ดบ่หยุดแล้วจ้ะ ได้กินน้ำแก้วเดียว ดื่มน้ำไปแก้วเดียวบ่กล้าหยุด บ่กล้ากินหยัง ย้านเฮ็ดงานบ่แล้ว ย้านเฮ็ดงานบ่แล้ว ย้านเฮ็ดงานออกมาบ่ดีจ้ะ บ่กล้าหยุด บ่กล้าหยุดพัก บ่กล้ากินหยัง บ่กล้าเข้าฮอดห้องน้ำ ทำ 6-7 ชั่วโมงบ่ได้หยุดเลย ลืมเวลาเลยบัด เฮ็ดงานไปเวลาก็เดินเร็วเด้อเนาะพี่น้อง เวลาทำงาน หมาน้อยสี่ห้าตัวแล่นเข้าแล่นออก คนก็เข้าออกตลอดเวลาเลยจ้ะ มีคนมาทำงานอยู่ในบ้านเพิ่นนั่นตลอดเวลาเลย บัดนี้พอทำงานไปได้จัก โอ้ ได้ 3-4 ชั่วโมงละ เพิ่นก็กลับมา ตากล้องอิหยังช่างภาพ คนทำงานซอยอันตากล้อง พวกทีมงานมาเต็ม ทีมงานช่างภาพมาเต็มเลยจ้ะ เขาเจ้าถ่ายอันนี้เฮ็ดโปรแกรม ถ่ายโปรแกรมอิหยังเพิ่นบุ แต่ว่าทุกคนก็น่ารักมากเลยจ้ะ ทุกคนน่ารักเป็นกันเอง น่ารักเป็นกันเอง บ่ถือโต คุยกันธรรมดาปกติทั่วไปจ้ะ ทั้งตากล้อง ทั้งผู้ซอย ทั้งเจ้าภาพ ทั้งเจ้าของบ้าน เพิ่นบอกว่า โอ้ ฉันอยากกินมัน อาหารอันนั้นน่ะ ที่มีอันอิหยัง ที่มีอิหยังนุ่นๆ อยู่ตรงกลาง แล้วเอาเนื้ออิหยัง เอาเนื้อ เอาของมาปิ้งมาย่าง เพิ่นว่า แล้วขอบๆ นั่นใส่ผักใส่อิหยัง มีซุป ก็เลยบอก <laughs> โอ้ บาร์บีคิว <laughs> ปิ้งย่าง หมูกระทะ ก็เลยโชว์รูปตอนที่เจ้าของอันเฮ็ดไอ้หมูกระทะอยู่ในสวนให้เพิ่นเบิ่ง หว่างอาทิตย์ที่แล้วนั่นจ้ะ ที่กินกับอันสามีกับลูกๆ เพิ่นก็เลยว่า เออ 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 นี่ล่ะ เพิ่นว่า <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ เพิ่นว่าฉันมัก ฉันอยากกิน เพิ่นว่า <laughs> สงสัยสิได้เฮ็ดอันหมูกระทะให้อันฝรั่งกินแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้มื้อใดยามใดดอกจ้ะเพิ่นงานหลายแต่ละมื้อ หิวข้าวเมื่อยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิต ที่อันบ่แม่นในชีวิตหรอกจ้ะ ครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่อังกฤษ ออกไปทำงานนอกบ้าน ปกติก็ทำเฮ็ดแต่บ้านเจ้าของนะจ๊ะ ออกไปทำงานนอกบ้านรับจ้างเพิ่นครั้งแรกในชีวิตก็ย้านเฮ็ดออกมาบ่ดี แต่ก็โชคดีที่ว่าเฮ็ดถูกใจเพิ่นจ้ะ เพิ่นบอกว่า เธอมาเป็นผู้ซอยฉันเลยเพิ่นว่า <laughs> I want you to be my organizer เพิ่นว่า <laughs> มาออกมาเฮ็ดงานมาเฮ็ดงานซอยฉันเพิ่นว่า มาออกแบบมาซอยเก็บของมาออกแบบบ้านเก็บบ้านโอ้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพราะว่ามีการมาถามเฮาได้ว่าเธออยากทำงานมื้อละจักอาทิตย์เพิ่นว่า เอ้าก็เลยบอกเพิ่นไปว่าเอ้าบ่แม่นเธอต้องบ่แม่นอันฉันต้องเป็นคนถาม เธอบอกว่าเธอจะให้ฉัน เธอจะจ้างฉันอาทิตย์ละจักมื้อ <laughs> มาถามเขาเธออยากทำงานจักอัน เธออยากมาทำงานอันอาทิตย์ละจักมื้อว่าซั่น ก็เลยบอกแล้วเดี๋ยวเธอแล้วซั่นดอกถ้าเธอให้ฉันมาเฮ็ดซุมื้อฉันก็มาซุมื้อก็เลยบอกเพิ่นแฟนเพิ่นหล่อหล่อเด้อพี่น้อง แฟนเพิ่นอายุ30กว่าเลยหล่อหน้าตาดีสูงเป็นกันเอง <laughs> บ่มีไผถือโต ว่าสิถ่ายรูปหมาน้อยก็บ่มีเวลาถ่ายเลยจ้ะหมาน้อยแล่นอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่แล่นก็บ่หยุดเด้หมาน้อยตัวน้อยๆ มีหมาน้อยสี่โต หมาใหญ่โตหนึ่ง หมาใหญ่นี่เป็นหมาเฝ้า เป็นหมาที่แบบว่า หมาเฝ้าบ้านนะจ๊ะ แล้วบัดนี้ เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวสิมีหมามาอีกสองตัว เพิ่นสั่งหมา เพิ่นซื้อหมาอีกสองตัวจ้ะ กำลังเดินทางมา อ้าว ป๊าด มีหมาแล้วห้าตัว สั่งมาอีกสองตัว สั่งมาจากประเทศใดบุนะ กำลังเดินทางมาว่าซั่น หิว ทำงานมาเมื่อยๆ กินหยังก็บ่แล้วเด้อจ้ะ นอกจากส้มตำ อบอันกับข้าวให้ลูกชายไว้ในตู้ ในเตาอบ <laughs> Fish and chips จ้ะ ให้ลูกชายอีกคนหนึ่ง ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมจ้ะ โชคดีที่เพิ่นเข้าใจเฮา เพิ่นต้องการให้เฮาไปทำงานให้ แล้วเฮามีลูกน้อย โรงเรียนปิดเทอม เพิ่นก็ให้เฮาเอาลูกไปนำได้ บ้านเพิ่นหลังใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง มี 13 ห้องพุ้นนะ ข้างบนเฉพาะห้องนอนก็ โอ้ หลายห้องเลย เจ็บเล็บเลยค่ะ มือแดงเจ็บ เจ็บอีหลี มือด้าน นี่ล่ะ เขาว่าถ้าเงินนะ ถ้าเฮาบ่ได้หาเอง เฮาสิบ่รู้จักคุณค่าของมันเนาะ ถ้าเฮาเป็นคนหาเอง เฮาสิบ่กล้าใช้เงินเลยเด้อพี่น้อง เฮาเมื่อย เฮาไปหา เฮารู้ว่าเฮาหาเงินมายาก <laughs> โอ้ ถ้าได้เฮ็ดทุกมื้อนะพี่น้อง มื้อละ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงก็ดีเด้จ้ะ ขอเพิ่นเฮ็ดฮอดแค่บ่าย 3 จ้ะ เพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอม ถ้าช่วงโรงเรียนเปิดเทอม เอเว่นกลับไปเรียน โรงเรียนเลิกบ่าย 3 โมง 3 โมง 15 เฮาก็ต้องเลิกก่อนลูก กลับไปรับลูกที่โรงเรียนจ้ะ ทำงานเสร็จเลิกงานกลับมาก็ต้องมาเฮ็ดงานของเจ้าของเด้อบัดนี้ ทำความสะอาดบ้าน รีดผ้า มีแฮงเหรอพี่น้องเอ้ย ได้กินตำ ได้กินตำส้ม แซ่บ ขอโทษขออภัยหลายๆ เลยนะจ้ะ ถ้าเกิดว่า กินเสียงดังหรือกินมูมมาม กินฟ้าวๆ เนี่ย มันหิวแหม หิวอีหลีจ้ะ หิว แต่ก็อยากอัดคลิป แต่ก็อยากถ่ายคลิป อยากคุย อยากเล่าให้ทุกคนฟัง เชื่อว่าทุกคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไสก็ตามนะจ้ะ จะเข้าใจเนาะ เข้าใจคนที่ทำงาน บ่ได้กินข้าวเที่ยง เอ้า ข้อความอิหยังเข้า <laughs> อีเมลเข้า <laughs> ตำซั่วแตงกวากุ้งสดจ้ะพี่น้องมา กุ้งตัวใหญ่ๆ เบิ่งว่ามื้ออื่นเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดอีกบ่ แต่ว่าวันพุธ วันพุธบ่ได้ไป วันพุธเพิ่นสิไป holiday เพิ่นสิไป holiday สเปนประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ 3-4 มื้อนี่ล่ะ พาลูกๆไป holiday ไปทำงานกะหาเครื่องดูดฝุ่นบ่พ้อพี่น้องเอ้ย พากันหาเครื่องดูดฝุ่นอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ หาพ้อแต่อันเครื่องดูดฝุ่นฮ้าง ผ่านไป 10 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวต้องขออนุญาตทุกคนจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้า ถ้าคลิปยาวหลายเดี๋ยวย้านทุกคนสิเบื่อจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนี้กันนะจ้า ถ้ามื้ออื่นได้ไปทำงานอีก เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังอีกจ้า เดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟัง บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดหยังเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้า ขอบคุณ FC ทุกที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้นะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แหน่นะจ้า ขอบคุณจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า